Username ให้ใส่เป็นเลขบัตรประชาชน Password ใส่เป็นเบอร์โทรศัพท์นะคะ แท็บด้านบนสุดเลยค่ะ ที่จะมีคำว่าโครงการยกระดับ แล้วก็จะมีคำว่าสร้างใหม่ ในการเขียนบทความทุกคนต้องเข้าไปกดที่สร้างใหม่นะคะ กดเข้าไปปุ๊บ มันก็จะขึ้นมา2หัวข้อ คลิกที่เรื่อง โหลดแป๊บหนึ่ง พอมาหน้านี้ หัวข้อที่จะเป็นหัวข้อหลักเลย เช่นของโฟนอยู่ที่หมู่ 11 โฟนก็จะเขียนเป็น ดอนเจริญสุข หมู่ 11 ชื่อหัวข้อก็จะแบบอะไรก็ได้ แล้วแต่ที่เราจะเจอนะคะ สมมุติโฟนเขียนอย่างนี้ไป ปุ๊บเนี่ย ตรงนี้ข้างล่างที่เป็นบริเวณเนี้ย ทุกคนเขียนบทความก็คือเหมือนเล่าความตั้งแต่วันแรก เราทำอะไรบ้าง เราไปเจออะไร ปัญหาแบบไหน เราอยากพัฒนาอะไร หรือว่าหมู่นี้ควรพัฒนาอะไร คือเหมือนกับว่าเราเล่าเรื่องเล่าความ3ย่อหน้า ถ้าเราเขียนแล้ว สมมติว่าเขียนไป พี่ปุ้ยสวยจัง สมมติเป็นอันนี้ ทุกคนเขาก็ต้องอยากดูรูปแล้ว คนชื่อปุ้ยเป็นยังไงนะ เพิ่มสื่อตรงนี้ กดเข้าไปเลย แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เราอัปโหลดรูปภาพ เลือกที่ไฟล์ค่ะ เลือกหลายไฟล์ มันจะขึ้นหน้าไฟล์โทรศัพท์ของเราให้เราเลือกว่าเราจะลงรูปไหน เลือกที่แกลเลอรี่โฟนจะเอารูปนี้ลงสมมตินะ พอเราเลือกรูปปุ๊บเนี่ย มันจะทำการอัปโหลด มาทำการอัปโหลดนะคะทุกคน ข้อความด้านนี้ สมมติว่าเราไปเอาภาพมาจากอินเทอร์เน็ต เราต้องใส่แนบลิงก์ แนบลิงก์คือ copy URL มาไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้คำบรรยายใต้ภาพ ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะคะ แต่สำหรับโฟน เท่าที่โฟนทำงานมา โฟนไม่ใส่ โฟนใส่ลงไปในเรื่องเลย พอใส่ไปปุ๊บ นี่ คราวนี้ รูปภาพ เราสามารถเลือกได้ว่า เราจะให้มันอยู่ข้างใต้ข้อความ อยู่ด้านข้างข้อความ หรือยังไงคือเราสามารถจัดเรียงได้นะคะ โอเค เรียบร้อย แถบด้านข้างนี้นะคะ จะมีคำว่าบันทึกฉบับร่าง แล้วก็ดูก่อน ก่อนที่เราจะโพสต์ ก่อนที่เราจะเผยแพร่ เนี่ย ตัวนี้คือปุ่มเผยแพร่ ก่อนที่เราจะเผยแพร่นะคะ เราต้องดูก่อนว่าบทความเราเป็นยังไงนะ ตัวหัวข้อตรงนี้นะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งไปเลือก เดี๋ยวจะสอบถามอาจารย์อีกรอบหนึ่งว่ารหัสของเรามันคือรหัส MS อะไรจำไม่ได้ ต้องขออภัย นี่คือหัวเรื่องค่ะ ทุกคนที่เราตั้งชื่อไปดอนเจริญสุข บทความตรงนี้ นี่คือบทความของเรารูปภาพนะคะ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้พอเราดูแล้ว เราสามารถกดกลับได้เลย ย้ายไปถังขยะค่ะ ถ้าเราจะเอาบทความนี้เราจะเขียนบทความนี้ต่อ เราเขียนแค่วันละครั้งสองครั้งเพื่อเรานึกออกเราเลือกที่บันทึกฉบับร่าง เราจะสามารถกลับมาแก้ไขได้ ถ้าเรายังไม่มั่นใจ เราอย่ากดปุ่มนี้ อย่าเพิ่งกด เผยแพร่ปุ๊บ กลับมาลบไม่ได้เด้ทุกคนเห็นเลยเด้สาธารณะ ก็ประมาณนี้นะคะ ไม่เข้าใจอะไรค่อยทักมาถามอีกก็ได้ ลองเล่นไปก่อน